ส้มโอ เพ็ญพิสุทธิ์ อดีตนางเอกออกวงการแต่งสามีมีลูกสอง เชื่อว่าแฟนละครยุค เก้าสิบ ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของส้มโอ เพ็ญพิสุทธิ์ อดีตนางเอกหน้าแบ๊วเสียงใสหนึ่งในตำนานของเมืองไทย ที่เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบนิตยสารวัยรุ่น และมีงานโฆษณาหลายชิ้น ก่อนที่จะฝากผลงานการแสดงทั้งหนังและละครอีกมากมาย หลังจากนั้นเธอก็ได้โบกมือลาวงการบันเทิงถาวร และไปแต่งงานกับวินิเลิศ รัตนชัย สร้างครอบครัวสุดอบอุ่น จนมีพยานรักด้วยกันถึงสองคน เป็นลูกสาวสายลับและเสียงซอ ที่ตอนนี้โตเป็นสาวกันแล้ว แถมยังมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติอีกด้วย เรียกได้ว่าหน้าตาดีแถมยังเก่งครบเครื่องกันทั้งบ้าน ปัจจุบันส้มโอ เพ็ญพิสุทธิ์ เธออายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ยังสวยไม่ส่าง และยังคอยอัปเดตเรื่องราวชีวิตผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ วันนี้จึงชวนทุกคนไปตามส่องกันว่าส้มโอตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง โดยในอินสตาแกรมของส้มโอ เพ็ญพิสุทธิ์ได้ลงภาพครอบครัวที่อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก และได้เขียนข้อความไว้อย่างอบอุ่นว่า วันครอบครัวจะนานแค่ไหนก็มีกันและกันเสมอ